เขามาเต็งอยู่เทิงอกนี่ในอกนี่
เออ ครับ
เลยเป็นสั่นๆ
อันจั่งใดก็ค่ะแต่กี้ไปเรียนวิชาเขมรหลายปีแล้วบ่
ไปเรียนนั่นอยู่บ้านพุ่นล่ะเพิ่นไปเยี่ยมยามถามข่าวอยู่ร้อยเอ็ดนั่นล่ะเพิ่นเป็นนั่นพี่ชายของพ่อ
ครับ
พ่ออยู่เรือน
โอ
อืม้
มาลางเทื่อคันมันเข้ามาคักสิเว้าเป็นภาษาเขมรบัดนี้คนบ่รู้เรื่องนำดอก แต่ตัวโสก็บ่รู้อยู่
อื
ขนาดผัวยังไม่รู้เลย
ม
แม่น
ว่าแม่นี่ไปเรียนวิชามา
เลาบ่รู้จัก บ่รู้จัก
ครับ
ป้าตั้งแต่บ่ทันได้กันพู้นบ่แม่
แต่บ่ทันได้กับพ่อเนียงบ่ทันได้เด็กน้อยบ่ทันได้ลูกจักคนได้เป็นบ่ทันได้ลูกได้เต้าอยู่เป็นสาวอยู่เดะ
โดนแรงนะ จ้ะ
โอ้
ตอนที่ของแม่เฮ็ดเป็นสาวอยู่
อืมวิชาเอาเลขนี่
ครับ
บ่ทันได้มีลูก
บ่หรือจั่งใด
ฮะ
วิชาเอาเลขบ่หรือจั่งใด
บ่วิชาบ่มีวิชาเอาเลขวิชาเอาหยังดอกวิชาหา วิชาใส่โตซื่อๆนี่ล่ะเฮ็ดใส่ซื่อนี่ล่ะ
อืม ป้องกันตัว
อัน คือที่มาเลขแม่นใช่ไหมนี่
เฮ็ด ซื่อ แม่น
ก็เลยอั่นมีเซนส์เห็นผีว่าซั้นเถาะ
แม่น
ส่ำใดส่ำหนึ่งก็บ่ได้ฝันเกี่ยวบ่ได้เห็นปานใดเดะเนาะ
บ่ บ่
ครับ
อืมอันนี้ โค้งสุดท้ายโตแคนๆนี่คือ 15 กับ 16 กับ 61 นี่เนาะ
จ้ะโตแข็งๆคือ 15 กับตัวนี้ล่ะแม่น กับนี้อัน
อืม
อิหยังค่อยโสเอิ้นว่านี้หยังล่ะ
มีอั้น
ทีนี้ ชุดนี้อั้นบ่แม่
เออชุดนี้อันมาก็ 22662นั่นล่ะ
โอ้ทีนี้ ทีนี้ลูกจะขอพูดถึง ขันน้ำมนต์นะแม่เนาะ
ขันน้ำมนต์น่ะรอวันที่29
FC เนี่ย FC เนี่ยรอกันมาเยอะนะฮะ
จ้ะแม่นรอบอกเพิ่นพิมพ์รอก่อน
รอกันมาเยอะ มันที่มาที่ไปคือมันเข้ามากี่งวดแม่ขันน้ำมนต์คุยให้ลูกฟังหน่อย
ช่วง ขันน้ำมนต์บ่เพิ่นเข้ามาตลอดแต่ว่าบอกบ่ถือว่าเข้ามาจักงวด เพราะว่าเราก็บ่ได้เขียนไว้เนาะ
หื ครับ
อืมๆ
นับหลงเลยบ่แม่
นับหลงเลยพุ่นล่ะ
ป๊าด
เข้ามาอีกคนนี้ก็จักสิว่าจั่งใดล่ะขันน้ำมนต์
คือเป็นน้องสาวคุณแม่เหรอครับหลานสาว
น้อง หลาน แม่นหลานสาว
เขาส่งมาให้เหรอครับแม่
แม่น เขาไปห้อยพวงมาลัยเขาอั่นไปส่งตาม นั่นผู้เขาเฮ็ดนั่นที่เขามาเอาพวงมาลัยจากหลานสาว
ครับ
คราวนี้เขาเฮ็ดแล้วปึ๊บเขาสิไล่มาหามันมันก็สิไล่มาพี่ต่อ
อ๋อ
จั่งซี้ล่ะ
อันนี้เป็นขันน้ำมนต์ส่วนมากจะเข้าสามตัวหรือว่าสองตัวแม่
แม่น เข้าส่วนมากเข้าสามตัวเทิงสามเทิงสองตัวบางเที่ยก็เข้าสองตัว
แต่ว่ายังไม่หลุดเลย
บ่ทันหลุดจักเที่ย
แต่ว่ามีหลุดงวดหนึ่งเนาะแม่เนาะงวดปีใหม่เนาะ
แม่นมีหลุดงวดเดียวหว่างปีใหม่เท่านั้นล่ะแม่นๆลืมคาวว่าปีใหม่
เออ ครับ
แม่น
ปีใหม่ยังหลุดงวดหนึ่งอยู่
หัวก็หลุดเที่ยเดียว
ที่เหลือนี่ เรียบเลย
ที่เหลือนี่มาเข้ามาวัดทุกงวดบ่พลาดจักเที่ย
ป๊าด
โอ้ยซ้ำไม่มีเด้ขย้ำผมก็ได้
อืมย้อมผมมาใหม่
<laughs> โอ้อันนี้แจ้งข่าวขันน้ำมนต์นะครับขันน้ำมนต์แม่กายนะครับวันที่เท่าไหร่นะแม่
จ้ะ แม่น วันที่29
วันที่29เนาะ
นั่นสิมาฮอด
อืมวันที่29ถึงจะมาถึง
มื้อวานก็เว้ากับมันอยู่เว้ากับเลาอยู่
ว่าจังใดแม่
ผู้เลาเอาส่งเงินเลขมาให้
ครับ
เลาก็ว่าวันที่28 29พู้นล่ะแม่ว่าซั้น โค้งสุดท้ายคือวันที่29
อืม ครับ ว่ามันจะตรงกับเลขคุณแม่ไหมใช่ไหมครับ
แม่นสิตรงกันกับเลขตัว2992นี่บ่คันมันตรงกันก็คือโอเคเลยว่าจั่งซี้ล่ะสิตรงกับตัวนี้บ่ว่าซั้น
ครับ
แต่ว่าคันผู้จับเป็นบ่หลุดจักเที่ยเดะเลาว่า
อืม ว่า
แม่นมาก็แต่พ่อโสจับคือเก่าหั้นล่ะ
มันเขาจะส่งแบบอ่างน้ำมนต์มาให้เลยเหรอครับ
เขาส่งเป็นล็อกเป็นล็อกมาตัวหนึ่งสิอยู่พี้ตัวหนึ่งสิอยู่จั่งซี้ก้นลงมาต่อแล้วก็ลงมาตัวหนึ่งออกกลางตัวออกจั่งซี้
ครับ
แนวเขาส่งมามันสิตีเป็นกามันสิวงกลมตัวหนึ่งสิอยู่นี่ตัวหนึ่งอยู่นี่ตัวหนึ่งอยู่สองตัวหนึ่งสิอยู่นี่
ครับ
ตัวหนึ่งสิอยู่จั่งซี้ มันมาเท่าใดมาเทื่อละหกห้าหกตัวบ่
อืม ขันน้ำมนต์เนี่ยนะ
แม่น
โอ้ ก็คือ
แต่ว่าบ่ทันมา
แต่ก็ยังไม่มาวันที่ 29
บ่ทันได้มาบอกเพิ่นริมรอไปก่อนได้
อืม
พิมพ์รอไว้เด้อ FC เด้อขันน้ำมนต์
แน่นอนล่ะขันน้ำมนต์ก็ได้คือเก่า ต้องรอไปก่อนหาสิใจร้อนก่อนขันน้ำมนต์แล้วแม่กายสิเฮ็ดขันน้ำมนต์ตั้งไว้ให้เบิ่งดอก
เออ เป็นเขาส่งมาเนาะ
แม่นอีหลีสิเฮ็ดขันน้ำมนต์ไว้ให้เดะ
เอ้า สมัยก่อนก่อนที่เราจะมาดังในโซเชียลนะแม่เนาะ
จ้ะ
คือคุณแม่เนี่ยถูกเป็นประจำเลยใช่ไหมขันน้ำมนต์เนี่ยครับ
แม่น แม่น เป็นประจำ
อืมก็เลย มาออกช่องดูก็เลยว่าเข้าตลอดนะแม่เนาะ
ก็เลยมาเข้าช่องก็เลยมันก็เลย จั่งใดล่ะมันก็มาตลอดจั่งซี้ล่ะ
ครับ
คนหั้นว่าแต่แม่กายเป็นบ้าเพราะลางคนบอกแม่กายว่า คันว่าเลขคันว่ามันสิออกตัวใดก็คือว่าขายนามาซื้อโลดว่าซั้น
<laughs>
แต่ว่าซุมบอกขายนามาซื้อก็บ้านป้าก้าวนั่นล่ะ
เอ
แต่หั้นมันก็ซื้อนำคือเก่า
อ แต่ก็ถูกกับแม่คือเก่า
แม่นบ่อยากบอกชื่อดอกว่าเป็นไผรู้อยู่หั้นบ่เว้า
เออ นั่นแหละ
อืม บ่ต้องขายนาก็รวยล่ะจ้า FC เพิ่นซื้อเพิ่นก็
แม่นมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่อีกบ่โดนก็
คือ
ดังโป้งอีกจ้ะ
FC สิบ่ให้แม่ซื้อเลย
อีกมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ก็ได้ยินแต่เสียงตุ้มอยู่จ้ะบัดนี้
อืม อืม
ล้านเปอร์เซ็นต์คือเก่าเด้อมาฮอดนี้ก็ได้
ติ
ว่า
พ่อใหญ่เลามาบอกคักบอกแน่แล้วเนาะ
โอ้ยบอกคักบอกแน่เลยบ่แม่
เลาเอาเงินมากองให้ปานนี้แล้วบ่เข้าก็สิว่าจั่งใดแม่นบ่
กองตุ้มคุ้มเลยติ
เออ
เออเลาเอาเงินมาให้หอบเอาลวดเอามาใส่เอิกไว้จั่งซี้
เออ
พ่อใหญ่ว่าเจ้าเป็นบ้านอนหยังกะด้อกะเดี้ยแท้ล่ะ นั่งอยู่ท้ายรถน่ะ ฝันว่าพ่อใหญ่เอาเงินมาให้แม่เฒ่าว่าซั่น
อืม
เว้าสู่พ่อฟังแต่วันได้แจ้งพู้นเดะ
ครับ
เว้าสู่พ่อโสฟังตื่นขึ้นมาพ่อโสก็ลงมานั่งถ่ายคลิปแม่อยู่
อืม อืม
เออ
แล่นไปเอิ้นเขาเจ้ามาเอาบักนัดเช้ากลับมาฮอดเช้าหอบๆเมื่อย
อืม ครับ
อืม
หลาย
คือคุณพ่อนี่จะไปรออยู่ที่กองสลาก
แม่นเลาจะไปรออยู่หม้องเก่าเลาบอกไว้ไปอยู่หม้องเก่าท่าแล้ว
ครับ ป๊าดโอ้
พิมพ์รอเลย
คุณพ่อนี่ใจดีเนาะ
แม่นคันบ่รวยบ่หนีเนาะ
อืม
คันบ่รวยเลาบ่ไปแหม
ไม่รวยไม่หนี ครับ
คันสิรวยจั่งสิหนีแหม
ถือ ถือว่าท่านนี่ห่วงแม่มากเลยเนาะห่วงนะไม่ไปไหนเนาะ
เลาเป็นห่วงหลายเลาห่วงหลายอีหลี
อย่าห่วงหลายเนาะ
อืม
เลาหั้นย้านแต่พ่อใหญ่นี่ปล่อยถิ้มนะ
โอ้
<laughs> เราสิปล่อ
เลาว่า
<chuckles>
ยจิ๋มเด้อติแม่
เจ้าอย่าปล่อยเลาถิ้มเด้อทุกวันข้อยขอฝากนำเจ้าไว้แหน่ว่าซั้นแต่เลาบ่ทันได้มีแต่เลามีชีวิตอยู่น่ะ
อื
เลาสิสั่งโทโส
ครับ
ม
ไว้จั่งซี้ล่ะ
เลารักแม่เนาะ
แม่น ข้อยขอฝากขอฝังเจ้าไว้นำเพิ่นแหน่ไว้นำเจ้าแหน่
อืม ครับ
เจ้าอย่าไปถิ้มไปปะเลาเด้อว่าซั้น
อืม
เลาบอก
เราก็เราเสียไปแล้วเราก็ยังห่วงล่ะแม่เนาะ
แม่นเราก็ยังห่วงว่าผู้หนึ่งโทรมาเมื่อเช้า
ค่ะ
หลานสาวโทรมาจากกรุงเทพ
ครับ
อืมเขาซื้อได้บ่ล่ะทางกรุงเทพ
เลาคือบ่มาหาข้อยนะคือไปหาแต่เจ้าแท้ <laughs> เลาว่านางจอนว่าคือไปหาแต่เจ้าแท้
<chuckles> อืม ครับ
ก็ข้อยมาแม่ข้อยไปซื้อแนวสู่เลากินเลาคือบ่มาหาข้อย เลาบ่ไปแล้วซั้นดอกเลาบ่รู้ที่ทางกรุงเทพเนาะเลาลืมกรุงเทพแล้วเลยว่าจั่งซี้
<laughs> เออ
ว่าให้หลานสาวมื้อเช้าเพิ่นโทรมา
หลานอยู่กรุงเทพ แต่ว่า
คันออกตัวนี้ก็ไปพ้อกับหนูอยู่บ้านเด้อ อั่นว่าซั้นว่าเขาเฮ็
อืม
ร้อยเอ็ด
ดประปาไปบ้านว่าซั้น
อืม
เขาว่า
วันที่เท่าใดก่อนที่ป้าไปบ้าน
เขาเฮ็ดประปาไปบ้านเขาซื้อ029นี่ล่ะเลขแม่กายนี่ล่ะเขาว่าให้ข้อยถูกเด้อว่าซั้นโอ
เออ อืม
ครับ
เคก็เลยว่าจั่งซี้ คันมาแล้วคันถูกก็สิไปพ้อกันอยู่บ้านพู้นล่ะเราว่าซั้นข้อยเฮ็ดประปามาเสียบต้นละเงินนำข้อยจัก200นี่เด้อว่าซั้น
อืม
เปิ้นถูกงวดนี้เข้าอยู่กูให้มึงหลายกว่า200ว่าซั้นดอก
โอ้
แม่ว่า
<laughs> ขอ200
เว้ากับเขาเนาะเว้ากับหลานสาวเนาะ
คักเท่าไรแม่ <laughs>
เออ
กูให้มึงแน่นอนซั้นดอกรับรองว่ากูบ่ให้ดอก
เออ
อืม
200กูเข้าอีกงวดนี้ว่าซั้นดอก
อืม
อืม
น่ะเว้ากับหลานว่า โทรมาหาแต่เช้าๆพู้น
งวดนี้ก็แม่กายดังทั่วประเทศแล้วเนาะ
โอ้ดังคักเนาะแม่เนาะ
ดังคักอยู่นะแม่
ดังคักอีหลี
อืม
ดังคัก
บ่ธรรมดาอืม
FC จะได้ มีเงินเที่ยวสงกรานต์เนาะแม่เนาะ
แม่นให้เขาเจ้ามามีเงินมาบ้านมาช่อง
จ้า โอ้ยอยากได้เงินเที่ยวสงกรานต์
ครับ
มื้อวันที่ 12ให้ขึ้นบ้านขึ้นช่องเด้อพี่น้อง
เออแม่ ข้อยสิเว้าอันนี้ให้ฟังเว้ามาเข้ากล้องนำได้บ่ FC
เอามามามา
ข้อยสิเว้าอันนี้ให้เจ้าฟังแม่
มาเข้าก็มาเข้าหยับเข้ามาใกล้ๆกันเรามันจั่งสิเห็น
อันเขาเนี่ยข้อยกระทบไหล่คนดังแน่พี่น้อง
อืมไม่ได้หิวแสงเด้อเบิกทรัพย์
แม่น
ฮะหิวอยู่
หิวอยู่
หิวก็อย่าแหล้ว
หิวแสง หิวแสงเป็นหยังคือว่าจั่งซั้น
เออเออเอาเอา
อันข้อยฝันมื้อนั้นแยกกันอยู่ต้นโพธิ์แม่นบ่
เออ อืมอืม อืม
แยกกันยามมื้อแลงก็คืนมาข้อยฝัน
อืม
อืม
ข้อยฝันว่าแม่กายนี่ไปหาข้อย
อืม
ไปหาจั่งใดล่ะรู้บ่
อ่า
เอากระดาษสีขาวสี่เหลี่ยมแหมยกโชว์ป้ายแหมโอปอ
อืม
เบิกทรัพย์ว่าซั้นไปซื้อไปเลขว่าซั้นเอาความฝันข้อยจักสอดแหน่
อืม อืม
ข้อยฝันคักอีหลีข้อยอยากเว้าให้แม่กายฟังเพราะว่าข้อยฝันว่าแม่กายไปหาข้อย
อืม
ว่าสิบ่เว้าเดะไปสองคืนซ้อน
อดบ่ได้แม่นบ่ อดบ่ได้แม่นบ่เลยเว้าให้ฟังเนาะ
ย้านเขาเจ้าใจขึ้นนะเลยบ่กล้าเว้า
อืม
อ่า
<laughs>
แม่นบ่
ข้อยว่าเมื่อวานข้อยมาบ่ไหวข้อยยากมื้อวานนี่
เออ ครับ
อืม
ข้อยฝันมื้อเราไปงานศพแม่นบ่
อืม
บัดนี้ก็คืนมาฝันว่าแม่กายน่ะมาหาเบิกทรัพย์อยู่บ้าน
อืม
มาแล้วเบิกทรัพย์เจ้าได้นำหมู่บ่เลขแม่น่ะเจ้าไปซื้อไปว่าซั้น
อืม อืม
แม่เอ้ยมันดังกะด้อมันสิออกแท้บ่ล่ะเลขเจ้าข้อยได้ถามในความฝันนี่นี่ฝันอีหลีเด้อสาบานก็บ่ตาย
อืม อืม เนี่ย
แม่กายว่ากูให้มึงอะเด้เพิ่นน่ะยกกระดาษขึ้นจั่งซี้ล่ะแต่ว่าเลขมันเป็นเลขตัวเดียวดอกในความฝันกูให้มึงแล้วกูให้มึงแล้วไปจั่งซี้แหมแล้วก็ย้อนกลับมาจั่งซี้แหม
อืม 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 มันคือบ่ซื้อเอาโลดว่าติในความฝัน
ในฝัน ข้อยในป้ายนั่นน่ะ 029
เออ เออ
เอ้าแม่มันสิถูกอีหลีบ่สามตัวมันสิแตกอีหลีบ่ ให้คือบ่ไปซื้อว่าซั่นไปฮ้องบอกอยู่หน้าบ้าน
โอ้แม่กายเนี่ยเป็นรูปแม่กายไปเลยนี่
อืม
ใส่เสื้อสีขาว
โดนอย่างนี้เลย
ตัวแบบนี้บ่
อุ้ยขนลุกเลยครับ
แม่น ข้อยมาข้อยได้ว่าอุ้ย
โอ้ยคนที่ข่อยตั้ง
สิไปเว้าให้เขาใจ
เออขนลุกเลย
พุ่นล่ะ
ขึ้นบ่น้อกูน้อซั้นดอกได้ว่า
นี่ตั้งกากๆมันขนหนาว
คนดูมันสิถูกอีหลีบ่แม่
อืมเอากระซิบกันอีกแล้วบ่เนี่ย
เอ้า สิถูกคักอีกเด้อข้อยว่าอย่าปากแรง
ได้แน่นอน
มันสิซื้อได้บ่ฮึ
หือ
ซื้อบ่ได้
แต่ว่าไปหาลอตเตอรี่มื้อนั้นอยู่กกโพธิ์น่ะบ่มีเนาะ
บ่มี
เออ
29เนาะ
บ่มีบ่มีมื้อเช้ามากะมื้อเช้ามาเห็นพระเยซูซื้อ6
อืม
62บ่
อืม
26ได้ใบหนึ่งว่ามื้อเช้าแล้วหยิบ
อืม
อืม
เอาเจ้ายกไว้แหน่
แม่นตัวนี้ล่ะ
ยกไว้แหน่จักบาท
อืม
พี่น้อง
แหน่อือ
FC ทั้งหลาย
เอา
อย่าไปเสียเขาเด้อความที่เขาบอกว่าให้โอนเงินให้ก่อนนั่น
เอาให้ FC เห็นนะ
ได้กด
โอนเงินให้ก่อนจั่งสิเข้ากลุ่มได้นั่นมันบ่แม่นความจริง
มาเบิ่งเอาทางช่องโลด
อย่าไปเชื่อเขา
เบิ่งฟรีเนาะแม่กาย
เขาตั๋ว
อันนี้คือโค้งสุดท้ายเนาะแม่เนาะ
อันนี้บ่ได้เสียเงินเด้อนี่ของฟรี
สรุปเลยเนาะแม่เนาะ
แม่นสรุปไปเลย
ของฟรีเด้นี่บ่ต้องเสียเงินเบิ่งในช่อง
แม่น
จักสิไปเสียเฮ็ดหยังเนาะแม่กายก็ประกาศแม่กายประกาศอยู่เออ
แม่นสิไปเสียให้มันโง่เฮ็ดหยัง
แม่กายออกทุกวันเนาะ
ออกทุกวัน
มันตั๋วเอาเงินซื่อๆ
อืม
นี่ล่ะตัวนี้ล่ะ
ชุดนี้
อันนี้คือชัดเจน
ชัดเจนแล้วคือมื้อนี้ล่ะนี่เบิ่งให้มันชัด
อืม
มั่นคงแล้ว
อย่าไปเชื่อเขาอย่าไปหลงกลเขา
อืม
ที่โทรมาถามมื้อเช้านี่ก็คือกันอย่าไปเชื่อเขาเด้ออีหล่าเอ้ย
อืมของแท้แน่นอน ลงให้เบิ่งซุมื้อเนาะแม่เนาะ
เออนี่แม่ลงให้เบิ่งซุมื้อ
โค้งสุดท้ายนะครับผมเป็นโค้งสุดท้ายของแม่กายนะครับสำหรับความฝันของแม่กายเดี๋ยวเราจะมาตามขันน้ำมนต์อีกที่หนึ่งนะครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมยังไงก็ ให้ใช้วิจารณญาณเนาะอีกทีเนาะเพราะว่า ก็มีปลอมเยอะนะครับผมต้องให้ฟังจากปากแม่กายดีกว่านะครับยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาวิเคราะห์มาคุยกันเรื่องขันน้ำมนต์ด้วยแล้วก็เรื่องความฝันของคุณแม่ด้วยนะครับยังไงคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ